สวัสดีครับ อันนี้จะมีน้องใหม่ออกมายาว สามสิบ เซน อันนี้น่าจะเป็น pcp กระบอกที่กระบอกที่สาม หลังจากหายไปนาน ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่ได้ทำครับ อันนี้ก็ได้มาใหม่ อันนี้เราจะเชื่อมเชื่อมแบบซึมลึก จะเชื่อมไม่ห่างๆอย่างนี้แหละ เออผมจะแนะนำนะครับ บางคนถ้า ถ้ามันเชื่อมยากอะครับ ถ้าบางคนเชื่อมยากอะถ้าอยากให้เชื่อมง่ายขึ้นก็ นี่นะ ลวด ลวดสแตนเลสอะครับ แบบเนี้ย เชื่อมง่ายกว่าเหล็ก เหล็กนี่ถ้าเกิดไม่ฝีมือจริงอะ เวลาเชื่อมอะ มันจะเป็นเม็ดเป็นจุด ลมก็จะออกรั่วครับเนี่ยรั่ว แต่ถ้าเราเอาลวดเชื่อมสแตนเลสอะ มันจะเนียนเลย เหล็กมันจะสมานกันดีมาก แทบจะไม่มีรอยรูเป็นรูเลยอะ ถ้าเป็นเหล็กธรรมดานะ เวลาเราเชื่อมอะแล้วเราเจียออกอะจะเห็นรูครับ นั่นแหละจุดจุดรั่วเต็มเลยแหละ ถ้าเติมลมนี่รั่วออกฟึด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 เลย ผมเลยอยากจะแนะนำ เอฟ ซี คนที่ติดตาม นำมาไปใช้ได้ เนี่ยครับชาวบ้านผมขายเส้นละหกบาท ลวดสแตนเลส ใช้ดีครับ เนียนด้วย แผลเนียนด้วย ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ